องคมนตรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและรับฟังผลการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดลพบุรี วันที่ 20 กันยายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา พลเอกบัณฑิต มลายอริศูนย์องคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษานำคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดลพบุรี จำนวน 3 โรงเรียนประกอบด้วย โรงเรียนบ้านเขาขวางอำเภอพัฒนานิคม โรงเรียนบ้านโกรกรกฟ้าอำเภอชัยบาดาล และโรงเรียนบ้านลำโป่งเพชรอำเภอโคกเจริญเพื่อติดตามผลการดำเนินงานและรับฟังปัญหาอุปสรรคของโรงเรียน เพื่อช่วยในการแก้ไขปัญหา อีกทั้งเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานของคณะครู บุคลากรและนักเรียนอีกด้วย ทั้งนี้นายอำพล อังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอผู้บริหารสถานศึกษาผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านคณะครูนักเรียน และผู้เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับสำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้องคมนตรีและคณะได้รับฟังการรายงานแผนและผลการพัฒนาและการจัดการตลอดจนแผนการดำเนินงานในด้านต่างๆของโรงเรียนรวมทั้งปัญหาอุปสรรคข้อขัดข้องอื่นและข้อเสนอแนะของโรงเรียนในโครงการ พลเอกบัณฑิต มลายอริศูนย์องคมนตรีได้กล่าวด้วยความน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อดำเนินการโรงเรียนตามพระราชดำริให้เด็กนักเรียนได้รับการพัฒนาวิถีความคิดด้านคุณธรรมจริยธรรมการใฝ่รู้ใฝ่เรียนและเสริมสร้างการเรียนรู้ด้านทักษะอาชีพตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง โดยการตรวจเยี่ยมในวันนี้ได้รับทราบข้อมูลทุกด้านทั้งความก้าวหน้าในด้านการเรียนการสอนพร้อมทั้งรับทราบถึงสภาพปัญหาซึ่งส่วนใหญ่เป็นเรื่องอัตรากำลังครูที่บางสาขาวิชายังไม่มีครูมาทดแทนตำแหน่งที่ว่าง สำหรับโรงเรียนบ้านเขาขวางอำเภอพัฒนานิคมเข้าร่วมเป็นโรงเรียนเครือข่ายโครงการกองทุนการศึกษาเมื่อปี 2556 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนทั้งสิ้น 99 คนมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 8 คน โรงเรียนบ้านโกรกรกฟ้าอำเภอชัยบาดาลเข้าร่วมเป็นโรงเรียนเครือข่ายโครงการกองทุนการศึกษาเมื่อปี 2556 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนทั้งสิ้น 48 คนมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 12 คน และโรงเรียนบ้านลำโป่งเพชร อำเภอโคกเจริญเข้าร่วมเป็นโรงเรียนเครือข่ายโครงการกองทุนการศึกษา เมื่อปี 2556 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนทั้งสิ้น 99 คนมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 12 คนเช่นเดียวกัน ทั้งนี้การดำเนินการจัดกิจกรรมของโรงเรียนได้เป็นไปตามแนวทางพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 รวมทั้งยึดแนวทางการปฏิบัติงาน 3 เสาหลัก 5 กลยุทธ์เพื่อให้โรงเรียนมีคุณภาพและมุ่งพัฒนาให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมโดยเฉพาะให้นักเรียนสำนึกในความเป็นไทย เกิดความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ซึ่งทุกโรงเรียนจะได้นำแนวทางดังกล่าวปลูกฝังเพื่อให้เด็กเติบโตเป็นพลเมืองที่มั่นคง อยู่ในคุณงามความดี และสนับสนุนเด็กที่มีความประพฤติดี ให้ได้รับการศึกษาจนสำเร็จการศึกษาต่อไป สนองแท่นสูงเนิน ผู้อำนวยการ ศูนย์ข่าวประจำจังหวัดลพบุรีและฝ่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี รายงาน